ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตรันพิธีการรันทรูพิธีการเลยนะครับ อธิบายอีกรอบ
สายตรวจ รถยนต์ตรวจการรวม 30 คัน และเรือตรวจการ 30 ลำครับ
ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิดโครงการจัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปีพุทธศักราช
เดี๋ยวออกซ้ายไปนะพี่
ทางน้ำ เนื่องในวันลอยกระทงประจำปีพุทธศักราช 2564 ในครั้งนี้
คงแข็งแรงของโป๊ะ ท่าเทียบเรือ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี น่าชื่นชม และพิธีปล่อยแถวรักษาความปลอดภัย และช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำเนื่องในวันลอยกระทงปลอดภัยของพี่น้องประชาชน ท้ายนี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย
3 2 1ครับขณะนี้นะครับสัญลักษณ์ของการเปิดนะครับ ปล่อยแถวของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทุกชีวิตนะครับของคนอยุธยามีค่าเป็นอย่างยิ่งนะครับ เราจะ
เสียงตบมือนะครับเป็นแรงใจนะครับพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับวันนี้นะครับตำรวจนะครับอยู่ในจักรยานยนต์ เป็นภาพประทับใจอย่างยิ่งนะดีนะครับเป็นของหน่วยการปฏิบัติการพิเศษนะครับ นอกจากนั้นนะครับ
กู้ภัยกู้ชีพใช่
ตรงนี้จะให้ใครเข้ากี่คน
เดี๋ยวมีท่านผู้บัญชาการ
น้ำนะครับ เข้มแข็งนะครับพร้อมดูแลพี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเจ้าหน้าที่เข้มแข็งพวกเรา พระแม่คงคา